เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดหมาล่า กินหมาล่าท่ามกลางวิวนี้ฮะ เมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นเขามาจะตายห่าเนี่ย เป็นเมืองที่แปลกมาก นี่ครับแล้วก็โหลดกระเป๋าครับโหลดกระเป๋าขึ้นเครื่องแล้วเดินกันตัวปิวๆ
เอ้ยแต่มาจีนนี่เก็บเก็บกระเป๋าง่ายนะ
ง่ายเพราะมันต้องเตรียมโค้ดต้องเตรียมอะไร
นี่ก็ลืมเลยนี่ของไทยนะเนี่ย
ลืมครับอันนี้ของดีนะครับ
อำไพเนี่ย
อำไพเนื่องจากเข้าข้างในไม่ได้ฮะ
ลืมเลย เอาซะหน่อยซะหน่อย
สักหน่อยก่อนเลย
ซะหน่อยซะหน่อย
โอ้แล้วไม่ได้แดกข้าวกันด้วย
อืม อืมดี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  โอเคโอเค
อ๋อโอเคครับ โอเคครับขออนุญาตกินก่อนนะน้ำมาเข้าไม่ได้ จบด้วยมาม่าครับคนละถ้วยครับ ส่วนตาลกินซาลาเปาไปแล้ว ไม่ถั่วผมกินมาม่าครับเย้ อ่ามาม่าเหมือนกันเหรอฮะ
ต้องขอบคุณคนที่เขาคิดตู้นี้ไว้นะ
เออ
แล้ววาง
วางตำแหน่งดีนะ
ตู้น้ำไว้ให้เรียบร้อย
เออร้อนๆนะ
ร้อนๆพอดีเลย
มันเป็นอาหารไทยมื้อ เดียวของวันนี้นะ หลังจากนี้อีกห้าวันมึงจะได้ไปพบเจอ้มันอีกแล้วนะ
โอ หลังจากนี้เนี่ยเจออะไรบ้างก็ไม่รู้
เอาเหรอ
หัวกระต่าย
อ่าครัวกระต่อย
หัวกระต่าย
ไป
กินหมากันด้วยไว้วันนี้ หาหมากินดีกว่า
<laughs> แนวไหนเนี่ย เตรียมตัวขึ้นเครื่องครับผม เย้ ไปครับถึงจีนแล้วครับ มาดูอากาศข้างนอก
นี่ฮาว
ฟงฟงชี
โอ้ยเฮีย และนี่คือก้าวแรกนะครับที่เราจะเข้าสู่เมืองจีน
ไปครับไปทางไหนครับไปทางนู้น
นี่คือวิวแรกของเมืองจีนนะครับ จีน first time
เข้าห้องน้ำจีนครั้งแรกกันดีกว่า
เฮ้ยไปดูน่าจะดีดีแหละไอ
ห้องน้ำในสนามบินเลยนะ
สนามบิน กิน
อืม
มึงคิดว่าข้างนอกจะเป็นยังไง
คิดว่าข้างนอกคงจะเย็นและแดดแรง แล้วก็แบบ กลิ่นหม่าล่าเนี่ยเปิดประตูปุ๊บเราได้กลิ่นหม่าล่าเลย
โอ้โห บ้านเมืองนี้
บ้านเมืองนี้
บ้านเมืองนี
อ้โรมาเป็นกลิ่นหม่าล่า
โอ้โห
ฉงชิ่งนี่คือต้นตำรับหม่าล่าใช่เหรอ
ใช่เลย
ว่าทุกอย่างมันต้องเป็นหม่าล่าไปหมด
เอาละครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดิน ผ่านตมง่ายมาก
โคตรง่าย
ทุกคน
แบบง่ายเหมือนไม่ไม่ไม่มีอะไรไม่ทำอะไรแล้วอ่ะ
ง่ายเหมือนไปอุดรอ่ะ
เออง่ายเหมือนอยู่ในประเทศอ่ะ
เออ
ชิลจัด
ส่วนตมเขาก็จะแบบว่าทำขรึมนิดหน่อย แต่ว่าไม่มีอะไร
เราอาจจะหิวมาล่า
<laughs>
เราอาจจะหิวมาล่าเฉย
สนามบินแม่งสวยงามกว้างขวาง
แล้วเราก็ต้องลงไป
แล้วก็อากาศเย็นนะครับ อากาศเริ่มเย็น เดี๋ยวเราจะเข้าเมือง โดย ซับเวย์นะครับ
นั่นหรือเปล่าตู้เงินแก ไม่ต้องซื้อบัตรกันปะ
มึงไม่คุยกับเขามึงฝึกมาไม่เหรอ มึงฝึกภาษาจีนมาไม่เหรอ
ฝึกมาแค่เชี่ยๆคือถ้าถ้าไล่ยาวอีกูกูก็ไม่รู้เรื่องนะ
ใส่เต็มแน่
นะฮะตอนนี้
แดงไหมรอลุ้นแดงไหม
ไม่สามารถจ่ายได้
เฮ้ยจ่ายได้จ่ายได้ อ้าว select method
ตอนนี้ไม่สามารถซื้อตั๋วรถได้นะครับก็คือ เราอาจจะต้องนอนที่นี่กันครับ
สัตว์วันแรกก็ ลงตอนแรกก็เป็นคนไร้บ้านซะแล้ว
ตอนนี้นะครับเราไม่สามารถจ่ายเงินได้นะครับ
ทำไมมันให้นิวการ์ดวะ
เราไม่สามารถจ่ายตังค์กันได้นะครับ
พี่คนไทยไปไหนหมดวะ
แล้วเดี๋ยวเรา จะมาดูนะครับว่าเราจะ สามารถออกจาก เขาวงกตนี้ได้หรือเปล่านะฮะ
ตอนนี้นะครับเรา คาดว่า เราคิดว่าเราจะมาขึ้น รถไฟเข้าเมืองแบบง่ายๆแต่ก็ไม่มีอะไรง่ายนะครับ สำหรับการมาเที่ยวครั้งแรกตอนนี้เราต้อง ติดอยู่ที่นี่ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะครับ รอเล่นแค่ครึ่งชั่วโมง นี่ครับเรา
เฮ้ยได้แล้วเว้ยใช่ไหม
ก็คือว่าเราจะมาซื้อบัตรแต่ว่า มันจ่ายตังค์ไม่ได้แล้วก็ตรงป้ายนี้มีภาษาจีนมันก็เขียนอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายซื้อที่ตู้เนี่ยก็ให้ ทำ คิว อาร์ code ที่เป็นบัตรอยู่ในแอปเนี่ย ไปสแกนตรง หน้าทางเข้าได้เลย เฮ้ย แต่ว่าเราสแกนตรงนั้นแล้วมันจะรู้ได้ไงว่าเราจะไปไหนวะ
ไม่สแกนออก
อ๋อ
แกเข้า
ฉลาดนะ
ทำไมอ่ะ
ก็หวังว่า ถ้าเราเดินไปตรงนั้นแล้วสแกนก็ขอให้มันติด เพราะถ้าไม่ เพราะถ้าไม่ติดแล้วเนี่ย ไปยืนอื้อตรงนั้นเนี่ย หนัก บอกเลยว่าหนัก <laughs> เพราะตอนนี้วิธีนี้ กำลังเป็นเป็นวิธีที่คิดไปเองอยู่นะ
WeChat คือขั้นสุด WeChat คือทุกอย่าง อาลีก็คือ เรียกแท็กซี่เรียกอะไรได้หมด
เขาบอกว่าอะไรนะ
เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นต้นกำเนิดหมาล่า และขอให้สนุกกับประเทศจีน
อ๋อ
ฉันรู้ผู้คุณมาครั้งแรกเขาพูดอย่างนี้เลย
<laughs> โอ้โห ว่าเขารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เขารู้เลย
เชี่ยแม่งไฮเทคว่ะ นี่คือแสงแรกนะครับ ที่เราได้พบกับ บ้านเมือง ของ สีเจียงผิง เอเราก็ถึง
เปลี่ยนสาย
ในเมืองฉงชิ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ
พูดเข้าบ้านเราอ่ะ
บรรยากาศเหมือนบ้านเราเลยแต่
จะเย็น
ความเจริญนี่
เย็น
เออแต่เย็นเย็น โอ้ สวยงามนะ แม่น้ำโขง
นี่
อยู่ตรงร้านเมื่อกี้นะ
ไม่ใช่
นี่ปะ
คนที่นี่เนี่ยเขานิยมรถไฟฟ้ากันนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถไฟฟ้า และนี่ก็คือร้านแรกของเรานะครับ นี่ฮะนี่คือร้านแรกของเรานะครับ เรียวๆอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ราดน้ำซุปราดอะไร
Thank you 谢谢
การทำของเขาสุดยอดนะ นี่ครับ ได้มาแล้วครับ
โอเค
บะหมี่ ผักดอง บะหมี่ไส้ บะหมี่หมูสับ
ขอขอขอขึ้น
แล้วก็เกี๊ยวน้ำ
เออเรื่อยๆเลย
เส้นน่ากินมาก เส้นแบบแม่งใช่เลยอ่ะ
โอ้จุกเลยเนี่ย
เส้นแม่งใช่เลยอ่ะ เฮ้ยอร่อยว่ะเส้นอ่ะ นี่ครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศก็คือชิลๆเลยกินก๋วยเตี๋ยวท่ามกลางแบบ มุมแบบนี้เลยครับ และนี่ก็คือร้านแรกของพวกเรานะครับ มันก็คือ ร้านหม่าล่านั่นเองฮะ
แดกแล้ว
โอ้เส้นแบบเต็มไส้เลยอ่ะ
คนบ้า
ก็จ่ายไปแล้วอะ เอาแป๊บซี่ออกดีกว่า
อืม อืมแป๊บเดียวครับเส้นจากเยอะครับ เรียบร้อยครับเกลี้ยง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 ครับ จบไปแล้วกับร้านแรกฮะ แล้วก็ไปกันต่อครับไปเดินเล่นย่านไหนเนี่ยที่เราจะไปกัน
เจียงฟางเป่ย
เจียงฟางเป่ย
ไม่ไม่แน่ใจว่าอ่านนี้ปะนะ
นี่ครับมาเจอร้านทาร์ตไข่น่ากินมากร้านนี้ ดูดิทุกคน โคตรน่ากินน่ะคือแบบไม่ไหม้แล้วมาเป็นเหมือนกระเช้าดอกครับนี่คือร้านนี้เผื่อใครอยากมา นี่ตรงนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านมันคือร้านนี้นะครับ นี่ ร้านนี้เลย นี่ครับ
เฮ้ยคาราเมลปะเนี่ย
คาราเมล
โอ้ยคาราเมลเยิ้มเลย โอ้ หื
โอ้ยดูกลีบมันเลย
ม
อืมเนี่ย
อืม
อืม
หืม
เอ๊ะมองใหญ่เลยวะ
อืม
คน
สุดยอดหวานหอม
คนเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แล้วรถไม่ติด
อืมไม่ค่อยขึ้นรถกันไง
ไวบ
อืม
ดีพอๆกับญี่ปุ่นเลยนะเอาไปเล่น
อืม ที่นี่มันคือดินแดนของกิน ของกินล้วนๆเลย ตึกนี้ก็ของกิน นี่ก็ของกิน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  คือเห็นร้านนี้เนี่ยร้านนี้นี่มีทุกมุมทุกมุมตึกเลยอ่ะ ชื่อว่าเดยกดคาวเนี่ยแล้วก็เลยแบบ เอออยากลองกินนะก็เลยสั่งนี่ฮะ จิ้มมั่วๆมาครับได้มะม่วงครับผม ราคายี่สิบเอ็ดหยวนก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาท เดี๋ยวก็มาลองดูกันนะฮะ เห็นร้านนี้เนี่ย เห็นร้านนี้นี่คนเยอะแบบคนเยอะมากคนเยอะทุก ทุกที่แล้วก็มีเยอะมากหลายสาขามาก ห่างไปสองสามตึกนี่ก็มีแล้วมีแล้วโอ้โหเป็นร้านที่ยอดนิยมมากเลยอ่ะเดี๋ยวมารอชิมครับเดี๋ยวมารอชิมแล้วพนักงานขายนี่ก็ใจดีด้วยนี่ ในตู้เขาก็มีผลไม้สดครับมีมะม่วงสตรอเบอรี่อะโวคาโดเหมือนเขาจะ recommend อะโวคาโดมากๆนะ recommend แต่ว่าเรากินเนี่ย mango นะฮะ ได้มาแล้วฮะ น้ำอะโวคาโดมะม่วง
ผลไม้
แตงกวาเหรอ
แตงกวาก็มา
เออ
แปลกเลย
เราก็มาเจออีกร้านนะฮะมันก็คือร้านเสี่ยวหลงเปาใช่ไหม
ไม่ไม่น่าใช่
โอ้โหน่ากินมากเลยเขาทำแบบ
เกี๊ยวทอด
เกี๊ยวทอดแบบ มีกลิ่นไหม้ก้นกระทะเนี่ยแล้วก็กวนแล้วก็อะไรไฟร้อนๆ
โอ้มาเป็นแพ
ยอด
สามสองหนึ่งโดนลุม
ว้าว
เออ
เฮ้ย นี่ฮะ อุ้ยน้ำหยดน้ำหยด เห็นไหม
เรียกว่าเสี่ยวหลงเปาวะ
เหลืองเปาเป็นแบบแต่คนละแป้ง เสียงเปาแล้วก็มีแป้งอยู่ข้างล่างด้วยแป้งทอดกรอบข้างล่าง
เฮ้ย แต่ไส้ไม่เหมือนกันเพื่อน
เหรอ
เออ
แล้วมันมีสองไส้มีหมาล่า
ผม เป็นหมูเป็นหมูสับคำแรกอร่อยมาก
เนี่ย
อันนี้น้ำหม่าล่าเลย
เผ็ดโอ้ยอร่อยดิ
เอามันไม่เอาหมาล่าให้ตั้งแต่แรกวะ
เอาลองเลย
เก็บที่ไอ้นี่ใช่ไหม
อร่อยนะหม่าล่าอร่อยแต่หมูสับก็อร่อย ยอด เอาละครับตอนนี้นะครับเจอป๊อปมาดดักแล้วครับเอาละฮะ
อ้าวสามร้อยก็ราคารับได้เนี่ยไปกดเลยนั่นแหละ
เย็ด
การนี่คือเป็นรูปลักษณ์มาเลยใช่ไหม
ไหนตัวอะไร character ไหนเฮ้ยมีขนด้วยเหรอ
มีขนมีขน
เฮ้ยมึงต้องเอากล่องสุ่มนะกูเคยกูโชคดีเพราะกล่องสุ่มนะ
กล่องทอง
เฮ้ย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 หัวมาโจ๊กเกอร์ว่ะอุ้ย
แบทแมน
แบทโจ๊กว่ะแบทโจ๊กนายอย่าดู เราลุ้นพร้อมกัน
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยเอ้ยช่าง
ได้อาจารย์ในสัตว์
อะไรเนี่ยเอามาทำไมเนี่ย
อาจารย์
โอ้โหอาจารย์สามร้อย
อาจารย์
อาจารย์สามร้อยอุ้ยกลมๆ
เฮ้ยกลมๆหัวกลมๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอ้ยี่โอเค
ใช่ใช่
เอ้ยโอ้โห แกะแล้วอ่ะ แกะสีชมพูก่อน
ซึมซึมไม่ซึมดิอย่าซึมเลย
ให้ดูอะไรครับ อันนี้คือในห้างนะแล้วก็คือห้องน้ำผู้ชายเนี่ยต้องขึ้นบนนี้แต่ผมให้ดูอะไร นี่ครับเห็นรอยพวกนี้ไหม เนี่ย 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 มันคือรอยบุหรี่ เขาดูบุหรี่กันในนี้เลยอ่ะ และกลิ่นบุหรี่นี่ฮึบมากในห้องน้ำอ่ะ สุดจัด เหม็นบุหรี่มาก ทางหนีไฟนี่ก็ดูบุหรี่กันโอ้โห เย้มาถึงห้องพักแล้วครับหลังจากเดินเล่นที่ ตัวเมืองมาเจียฟังเป่ยนะครับไปเดินโซนของกินโอ้โหห้องใหญ่มาก และเตียงแบบนี้แหละที่เราต้องการคนละเตียงไปเลย แถมมีโซฟา มีโต๊ะนั่งเล่นคอม และดูวิวฮะ ว้าว ชั้นสามสิบสี่ สุดยอด นี่โห แล้วมีกระจกครับ เดี๋ยวนะ ต้องปิดดิ
ฮัลโหล
โอเค
ล็อกข้างในใช่ปะ
ไม่มีล็อกครับ มาตอนนี้ก็กี่โมงแล้วนะสี่โมง
ตอนนี้สี่โมง
สี่โมงแล้วเราห้าโมงครึ่งเราก็ออก พักสักชั่วโมงครึ่งฮะ เพราะนอนไปกันแค่ไปชั่วโมงเดียวเอง ปวดหัวมาก โอเคฮะ เดี๋ยวไปลุยกันต่อ ตอนนี้ขอพักผ่อน โอ้โหกลแล้ว เดี๋ยวลุยกันต่อพักผ่อนก่อน เตียงนุ่มไหม ลองดู โอ้
โรงแรมห้าดาว
สุดยอด เย้ ตื่นแล้วครับ ไปลุยในเมืองกันต่อครับ
สินะ โอ้
โอ้ เอาด้วย
ว้า นี่สินะ ที่ดูมากว่าร้อย TikTok มันคือตรงนี้สินะ
โอ้เมื่อกี้ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้เรื่องเลย
โอ้สูงจัด สูงสัตว์
เมื่อกี้คือเดินอย่างนู้น แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ ไอ้เหี้ย
เหวอจริงไอ้เหี้ยตอนนี้กูเหวอเลยอะ
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้คือเดินมาแบบว่ากูไม่คิดว่า
เมื่อกี้เราก็อยู่ใต้ดินนะ
เออ คือเต็มที่ขึ้นมานิดเดียว
มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้เองสินะ
แม่งแป๊บเดียวเองอะโหดมาก ขึ้นมาปุ๊บโผล่ทีอยู่นี่ครับ
ชั้นหนึ่ง แต่ข้างล่างนั้น มีชั้นหนึ่งมี
คลั่งจัด เป็นเมืองที่แปลกมาก
ถ้าเรา
หลังจากที่เดินผ่านมุมอัศจรรย์ไปแล้ว โอ้โห วันนี้ก็เป็นมุมแบบ มันขุ่นขนาดนี้วะ
โอ้โห
นี่เป็นมุมแม่น้ำครับ
นี่ยังไม่สูงเท่าเมื่อกี้เลยนะไอ้ตรงเมื่อกี้แม่งเป็นร่องนะ
ใช่ เมื่อกี้สูงจัด นี่แล้วก็มาชมวิวเมืองครับ วิวเมืองฉงชิ่ง แต่กูงงมาก ทุกคนเดินมาเยอะมาก แล้วหายไปไหนกันหมด
เข้าตึกนี้ไปแล้วเป็นลงไหนกันไม่รู้
หลังจากที่ลงมาแล้วก็มาโผล่กับชั้นนี้เลย ลงมายี่สิบกว่าชั้น ลงลิฟต์มายี่สิบกว่าชั้น
ความซับซ้อน
พบเจอกับ ความซับซ้อนของเมือง โอ้ เย็นสบายครับ พร้อมกับแม่น้ำ
เนี่ยเรือเมื่อกี้
แม่น้ำสายนี้เนี่ยซุนกวนอาจจะล่องข้ามผ่าน ตอนนี้คือกลิ่นเต้าหู้นี่แม่งแบบ เตะเข้ามาในจมูกมาก
ไม่ไหววะ
กลิ่นแรงมาก กลิ่นแบบเค็มๆอ่ะ แล้วแทงๆจมูกหน่อยอ่ะ มันรู้สึกอยากกินมะ
อันนี้ก็แบบ
ไปเดี๋ยวเราเดินเล่นกันต่อฮะ มาดูกันว่าฉงชิ่งยามค่ำคืนจะเป็นอย่างไร
แม่กลิ่นเต้าหู้นี่แม่งอยากจะกินจริงๆ
แทงจมูกกูเลยนะ กินเต้าหู้นี่รู้สึกว่ามันฉุนมากๆแต่ก็รู้สึกอยากกินยังไงไม่รู้อ่ะ
รู้สึกเหมือนมันนัวมันนัวแน่
เออมันนัวมัน
นัวน้ำปลา
รสชาติมันเข้มแน่นอนอ่ะ
เต้าหู้เหม็นว่ะ
คือหมักจนแบบ หมักจนเกือบเน่าแล้วอีกนิดเดียวอ่ะ อีกนิดเดียวคือเน่าแล้วอ่ะ เสือกน่ากินอีก
กลิ่นเหมือนลำไส้กูเลยอ่ะ
<laughs> เป็นเมืองที่เดินเล่นได้เลยนะเป็นเมืองที่รู้สึกถนนก็โอเคเดินฟุตบาทเดินได้เดินได้ตลอดเลย
เออ ประทับใจเอางี้ดีกว่า
เออเป็นการมาจริงครั้งแรกที่ประทับใจ
ประทับใจมาก
ผู้คนก็ไม่ได้เลวร้ายอาจจะมีเป็น
เฮ้ยผู้คนดีมากนะ
เออ มันมีแค่แบบลุงลุงป้าป้ามนุษย์ลุงมนุษย์ป้าแค่นั้นแหละที่แต่
ไม่มีก็เฉยๆเนาะ
แต่ไม่ได้ละลานเรานะเขาก็แค่แบบถุยน้ำลายอะไรของเขาอะแต่ไม่ได้ถุยใส่ตัวเรานี่
เออ เออ เขาเจอเขานี่
เออเป็นเขาเจอเขา ดูบุหรี่ก็เห็นบอกว่าดูดกันเยอะๆแต่ก็
อ่า
ไม่ได้รุนแรงมากอะ
ไม่ได้แบบ ไม่ได้แรงนะ
เออเหมือนว่า
ไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ
เหมือนว่าเด็กรุ่นใหม่เขาก็พยายามจะปรับเปลี่ยนแล้วมั้ง
เหรอ
ไม่รู้เห็นว่า
ก็ดีก็ดี
พยายามจะปรับเปลี่ยนเมื่อเพื่อไม่ให้ ให้คนมองประเทศตัวเองเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เออไม่รู้ตึก เยอะชิบหาย
แค่ฉงชิ่งก็เจริญขนาดนี้แล้วแล้วถ้าเมืองหลวงมันจะขนาดไหนวะเนี่ย
โอ้เซี่ยงไฮ้เนี่ย
มันคงแบบไปอีกขั้นเลยอ่ะ
เซี่ยงไฮ้นี่คือแบบ
ว่าอย่าลงเหอะ
คงเจริญมากอ่ะ
แล้วสีสันก็จะเป็นอย่างเงี้ย การตกแต่ง แดงแดงเหลืองเหลือง พุ่งพุ่ง
แม่งคือภูเขาอ่ะ คือหินอ่ะ
โอ้ยคือภูเขาที่เขาเจาะทำเป็นบ้านเหรอ ใช่ คือภูเขาด้วยแล้วก็มีบ้านด้วย
แทรกไปอยู่กับหินนะ
ว้าว ข้างล่างก็คือเรือสำราญที่แบบจะกินบุฟเฟ่กันอะ ชัวร์เลย ร้านอาหารเรือสำราญแน่ๆ
เอ้ยเรือออกเรือแล้วว่ะ
ดูดิเต็มเรือเลยอะเต็มลำอะ ว้าว
เอ้ย
คือแม่งเยอะมาก เยอะจนงงอ่ะ โหเยอะแบบเยอะสัตว์อะ ต้องหามุมนี่โหไฟสว่าง
ย่านนี้ต้องย่านนี้
ยิ่งโพเพอย่างนี้ยิ่งสวยมาก ยิ่งดึก ยิ่งดึกคนยิ่งเยอะ
เฮ้ยแสงมันสวยเลย
โคตรเยอะ ถ้าจะถ่ายเราต้องไปถ่ายริมๆว่ะ ตอนนี้กำลังเดินขึ้นข้างบนกัน เขาบอกเลยว่าเหนื่อยมาก ลงมาจากชั้นนี้
那种你那个那个，你你你都都是不要那个。
เย้
现在只要只要是说他老。
ถึงแล้วเว้ย ตอนแรกนึกว่าเมื่อกี้จบแล้วฮะ มันยังไม่จบ มันยังไปต่อ ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ชันขึ้นเรื่อยๆ เอ๊ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วของจริง วู้ หลังจากที่เดินมาจากนู้น แล้วก็มาถึงตรงนี้
ใช้ได้นะ ทางเข้าแบบว่า
เขาลึกลับสัตว์อะ
เอออินดี้ดีว่ะ เฮ้ยห้องน้ำ เริ่มมันกูเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วอ่ะ อ๋อล็อกตายล็อก
สไตล์ loft สไตล์ loft
ไม่แสงดีด้วย เออ
เฮ้ยมาถึงร้านนี้แล้วฮะ แล้วก็ เป็นภาษา จีนแผ่นดินใหญ่ให้เราติ๊กเอาก็ยังดี
จีน คุมหัวเหรอ
อ่ะ อ่ะ คืออะไรวะเนี่ย นี่ครับสั่งเสร็จแล้วเราก็มาปรุงน้ำจิ้มนะครับ
นี่แท้ๆเลย
นี่เขาทำให้เราด้วย
สูตรน้องเหมียว
สูตรที่นี่เลย ซอสใส่อะไร ซอสหอย น้ำมันงา โอ้เชี่ยเชี่ย
เชี่ย ไม่รู้อ่ะ เค็มๆอ่ะ เอาแล้วเหี้ย
ได้แล้วครับ ว้าว จุกรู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  อ่ะ ขอหน่อย
เกิดใหม่ เบามาก ฉงชิ่งเบียร์
โหสดชื่น
ไม่หยิบกระเป๋ากล้องให้
เป็นตั้งแต่ตรงนี้ปะ
หรืออยู่งี้เหรอได้
จะเผ็ดเหรอ
เดี๋ยวนะ
เอาอีก แม่เอาอีก อ่ะ
เออ
ภาษาเราก็เหมือนเขายิงอะไรมาแล้วแล้วเราก็พูดอีกแบบหนึ่ง
เออ แล้วก็เหมือนรู้เรื่องนะ
เออแล้วเหมือนฟัง
แต่ไม่ใช่
ก็ไม่รู้เรื่องแหละ
ไม่รู้
น้ำซุปเก้าช่อง พร้อมน้ำมัน
น้ำมันเลยนะเนี่ย
น้ำมันแบบ อื้อหือสุดๆ
โอ้โห เรียกว่าหนักเลยทีนี้ และไปย้ายไฟหน่อยไฟหน่อย
โอ้ย
เชี่ยแล้ว เกิดการสนทนาแบบ ไม่รู้ยังไง
อ๋อ มันต้องขอพริกเพิ่มแบบนี้เลย ว้าว
โอเค
อ่าเชีย
โป๊ยเซียนอันนี้คือโป๊ยเซียน
โอ้ยเซียนโอ้ยเซียนบอกมึงพวกมึงเซียนมากเลยนะ ที่มึงสั่งแบบเนี้ย กำไป
น้ำเป ย จะถกลกอะไรอ่ะ
มาแล้วครับ เลือดเป็ด
โอ้ ไฟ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 
ไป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 
เออได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
นี่หมูพริก
เย้
อุ้ย
ไอ้ขี้ริ้วเป็นแผ่น
เหมือนผ้าคีริ้วที่บ้านกูเด้เลยเนี่ย
กินหม่าล่าท่ามกลางวิวนี้ฮะ สุดๆโหเผ็ดมากเลยอ่ะ
ไม่น่าจะดีนะ
นี่ฮะถึงเวลาแล้วครับโอ้โหดูความมันของมันนี่ดูเนื้อ
นี่
สบายนาง ดีนะนี่มาช่วยทำผ้ากันเปื้อนให้เราด้วยนี่
ทำยังไงวะที่นี่
โอ้แต่เผ็ดมากเลยว่ะ เผ็ดร้อนมากเลยว่ะเพื่อน เผ็ดสุดๆเลยว่ะ ใส่เนื้อเข้าไป เรียบร้อยครับหมาล่าร้านนี้ นี่ครับชื่อร้านว่า อะไรสักอย่าง
กินแน่นๆเลย
อันนี้แบบเต็มโต๊ะ
เออ
รวมเบียร์รวมโค้กเนาะ
เออ
เบียร์อีกสามสี่ขวดสองพันกว่าบาท
จัดเต็มอ่ะ โอเค
เออสี่คน
โอเคเลยโอเคเลย
คนละห้าร้อย
สมมุติถ้าเรากินตีน้อยก็คนละสามสามร้อยไหม
สามร้อยแล้ว อันนี้หมาล่าต้นตำรับเลยแล้ว
สามสี่สิบสองพันสอง
แล้วที่เราเออวิวดี
วิวดีด้วยเอาจริง บริการดี
อร่อยนะ
รสชาติดีอร่อย
อร่อยเลยอ่ะ คือไม่ได้ชาบ้าแบบไม่ได้ชาขนาดนั้นชาแป๊บเดียวหายนี่กูหายละ
อ่าโอเค ถือว่าอร่อยเลย
หายเลย อืม
ถือว่าดีเลยอ่ะ
เป็นหมาล่าที่เยี่ยมแล้วก็วิวดีนั่งได้ยาวๆนี่เลยนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ที่เราเดินขึ้นเขามาจะตายห่าเนี่ย แล้วมาขึ้นข้างบนสุดเนี่ย แล้วมึงมาโผล่ตรงถนนเนี่ย
เออ
มึงดูดิ
กูอยู่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้ขึ้นเขาจะตายห่าแล้วมาโผล่ตรงเนี้ย มาโผล่เอาถนนเฉยเลย
เออ
ตอนนี้กลับมาถึงห้องกันแล้วฮะ พอดี ไปเดินเล่นกันมาแล้วก็ ทรหดมาก เดินขึ้นเขาลงห้วยกันสุดๆ เดินจากอีกชั้น เดินจาก ชั้นหนึ่งไปโผล่ชั้นยี่สิบกว่าของอีกตึกหนึ่ง แล้วก็เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นไปบนเขาอีก แล้วก็มาโผล่ชั้นหนึ่งอีก เป็นผังเมืองที่งงมาก พรุ่งนี้เราจะไปที่ชี่ชี่กัวนะฮะ อ่า แล้ววันนี้ไปเจอตอนที่ไปกินหม่าล่า เจอพนักงานที่แบบตอนแรกเขาก็แบบ entertain ดีมากเลยนะ เขาดูแลดีเลยอะแล้วมีถึงช่วงหนึ่งที่เขารู้สึกว่า เฮ้ยพวกมึงทำอะไรเนี่ย <laughs> แบบ หม้อจะไหม้แล้วประมาณเนี้ยแต่พูดไม่รู้เรื่องอะคุยกันไม่รู้เรื่องแต่เขาก็บริการเต็มที่ ถือว่าดีประทับใจ แล้วก็ค่าหม่าล่านี่หมดกันไป ประมาณไทยเงินไทยก็ประมาณ สองพันสองร้อย บาท รวมเครื่องดื่ม รวมน้ำโค้ก รวมของที่สั่งทั้งโต๊ะนะ แล้วก็รวมพริกที่สั่งเพิ่มอีก ซึ่งราคานี่มัน มันถูกกว่าบ้านเราอีกนะ มันถูกกว่าหม่าล่าบ้านเราที่เป็นแบบแบรนด์ที่มาจากจีนอีกนะ และรสชาตินี่ก็ดี คือชาชาจัดก็จริง มันจะมีจุดที่ชาจัด แต่แป๊บเดียวหาย แล้วก็ยิ่งกินยิ่งอร่อย เออ เป็นอะไรที่แปลกมาก ส่วนน้ำจิ้มเขาจะไม่มีน้ำจิ้มงาที่ร้านเนี่ย จะมีแค่จิ๊กโฉ่วแล้วก็ซอสอะไรของเขาไม่รู้เขาปรุงให้ จะเน้นกระเทียมต้นหอมแล้วก็ ผักชี สุดยอด อร่อยมาก นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกันต่อ วันนี้ก็พักผ่อนเพียงเท่านี้นะฮะ เย้